ก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาทำถ่านอัดแท่งกลิ่นลีลาวดีนะครับ ก็จะทำมาจากเศษถ่านนะครับ วัตถุดิบนะครับก็จะมีแป้งข้าวเหนียวนะครับ มีเศษถ่านตำละเอียดนะครับ น้ำเปล่านะครับ แล้วก็น้ำดอกลีลาวดีนะครับ มาเริ่มทำกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกให้เราใส่แป้งลงไปในน้ำนะครับ สามช้อนโต๊ะนะครับ จากนั้นทำการคนนะครับ คนจนแป้งกับน้ำเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ ต้มน้ำให้เดือดนะครับ จากนั้นใส่น้ำแป้งที่ผสมเอาไว้แล้วนะครับ คนสักสองนาทีนะครับ จากนั้นใส่ผงถ่านหนึ่งกิโลกรัมนะครับ แล้วคนต่อสองนาทีนะครับ ถ้าน้ำน้อยไปนะครับ เราสามารถเพิ่มน้ำได้นะครับ จากนั้นใส่น้ำดอกลีลาวดีนะครับ เมื่อได้ที่แล้วถ่านก็จะมีลักษณะเป็นขุยคล้ายๆมูลไส้เดือนนะครับ เราก็จะมาทำการอัดแท่งโดยที่ไม่ได้ใช้เครื่องนะครับ วิธีอัดแท่งโดยที่ไม่ต้องใช้เครื่องนะครับ ก็ท่อ พี วี ซี นะครับ เลือกขนาดตามที่เราชอบนะครับ เราจะนำเอาถ่านนะครับ ใส่เข้าไปในท่อนะครับ ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ จากนั้นใช้ไม้กระทุ้งนะครับ ทำการอัดลงไปนะครับ ถ่านก็จะออกมาลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับ สวยงามครับ เมื่อเราอัดเสร็จแล้วนะครับ เราจะทำการนำไปตากนะครับ เป็นเวลาหนึ่งวันนะครับ ก็จะพร้อมใช้งานได้แล้วครับ ครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอไว้เท่านี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยววันหน้ามีอะไรใหม่ๆก็จะมานำเสนอนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ